He doesn't think it's worth it to fight it now. He doesn't think, oh, there's another way.
เออวันสบายๆนะนัดชลลี่แล้วก็ ไม่ยังไม่มาอีก โอ้ตามมาหน่อยดีกว่า เออชลลี่เหรอ อยู่ไหนอะเนี่ย ฮะ ขี้เหรอเอ้า ไหนนัดกันตอนนี้ว่าเออจะมา โอ้โห นี่จะล้างไส้แล้วก็มากินกับพี่ทีเดียวเลยเหรอ โอ้ไม่เจอกันนาน
เฮ้ยอยู่นี่พี่
อะไรอะ มาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
อันนี้พี่
โอ้โห
เอ้ย
เอามาไหนบอกพี่อยู่
ฮะ
โอ้เอานั่งก่อนนั่งก่อน
อะไรนะ ว่าตอนเช้าทำธุระ
นั่งก่อนเลย อ๋อ
เออ
นี่คือกะมากินเต็มที่เลยหรือเปล่าอ๋อ
จะมา กลับมากินพี่เลี้ยงนี่วันเนี้ย
เอ้ย เลี้ยงก็เก็บบิลไว้ให้พี่แม็ก
อ๋อ
เออนั่นแหละ
อ้าวแล้วพี่แม็กไปไหนแล้วพี่
พี่แม็กไปเที่ยวทิ้งแก๊งเราหมดเลย
อ้าวจริงเหรอเอ๊ะ เสม็ดทำไมนะพี่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> งงกันเลย
เราไม่ได้เจอ
เออ
งงแต่เราไม่
เราเจอครั้งสุดท้ายเสม็ด
เออนานแล้วเนาะ
เออก็มีแวบๆไปบ้างอ่ะ
เออใช่มีเจอกันนิดหน่อย
เออแล้วเป็นไงสบายดีป่ะงานเยอะป่ะ
สบาย เลยเยอะใช้ได้เลยช่วงนี้
จริงเหรอเออยุ่งเหมือนกันเลยเนี่ย
โอเคได้วันนี้ก็ดูแลนะ
เออ ดูแลอยู่แล้ว
อืม
อยาก ไม่รู้ว่าอยากชอบเหมือนเสม็ดหรือเปล่า
ทำไมพี่
นี่หิวยัง
หิวดินี่มันจะเที่ยงแล้วว่า
หิวเหรอ เอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเที่ยง
หนูอะล้างท้องมาเตรียมรอพี่แม็กเอ้ยพี่ป๊อปเลี้ยงเลยนะคิดถึงพี่แม็กจัดเออ
เออ
เออ
ได้ได้เดี๋ยวก่อนถ้างั้นมีร้านหนึ่งเดี๋ยวพาไปกินก่อนเลยเปิดที่ต้องไปกินร้านนี้เลยถ้ามาทองหล่อ
นะ เหรอ หุยพี่ทองหล่อ
เป็นร้านของแบบเพื่อนของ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 เพื่อนพี่เอง
ของใครนะ
เพื่อนของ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 เพื่อน
เหรอ
เออสนิทกันสนิทกัน
อ๋อสนิทกัน
เออแต่ห่างกันไปห้าช่วง
เหรอแล้วอยู่ทองหล่อไกลไหมพี่ทองหล่อ
เออ ไม่ไกลหรอก
ตรงไหน
ดีดนิ้วปุ๊บหันไปทางนี้ถึงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดีดนิ้วหันไปปุ๊บแล้วเราถึงเลยจริงป่ะพี่
ถึงเลย <laughs> อ่ะดิเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน
งั้นเดี๋ยวเราดีดเลยป่ะ <laughs> อ่ะเหรอ
ขอแบบว่า เวลาระยะทางในการเดินนิดนึง
อ่าได้ได้ได้
นะแต่หิวยังอ่ะ
หิวหิวหิว
อ่ะ งั้นเดี๋ยวพาไป
ได้ค่ะ
ชิวๆเลยนะเดี๋ยวขอกินน้ำก่อน
ได้ ได้
ร้อนๆไม่ไหว
ร้อน ร้อน
แล้วก็กินโย่งกินหญ้าไปด้วยตอนเนี้ย
อร่อยมากนะ
<laughs> เออเค็มดีเหมือนใคร
เอออ่ะเดี๋ยวหนูป้อนให้อ่ะ
ทำอะไรวะเออไม่ใช่ยอดชาเขียว
<laughs>